กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมใน Notegamer ฮะวันนี้อยู่กับ Cities Skyline อีกครั้งนะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆนะครับครับ หลังจากที่ผมไปสอบมานี่ก็ตั้งสองอาทิตย์นะมันก็ตอนนี้สอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างที่บอกว่าใน Fanpage นะครับตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ กลับมาครั้งนี้ครับ <coughs> มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปครับ นั่นก็คือเมืองครับ เพราะว่า save เก่าของผมมันหายไปแล้ว พอมันหายไปปุ๊บผมก็ต้องลง Windows ใหม่นะครับลง Windows ใหม่ แต่ยังดีนะที่เมืองเก่าอันนี้คือมัน มันยังมีในส่วนของเอ่อ save ที่ผม save ในใน cloud ไว้นะครับ เป็น save เมื่อสมัยโหเนิ่นนานนะผมก็เล่นไปเล่นเล่นมานะครับ ก็เลยสร้างมาจนถึงณตอนนี้นะตอนนี้ก็ในส่วนของเมืองนะก็ อย่างก็ปกตินะไม่มีอะไรมาก ก็ปรับใหม่นิดหน่อยนะมีถนนหนทางเยอะขึ้นนะครับ มีทางเลือกให้ให้เข้าเยอะขึ้น แต่ตอนนี้รถติดนะครับ ปกติแล้วตอนนี้รถติดนะครับอุตสาหกรรมนะ แล้วก็สิ่งที่ผมเพิ่มเข้ามาคือนี่นะ tourist นะครับ การขนส่งพวก เอ่อไอ้นี่นะ ไอการท่องเที่ยว แต่รู้สึกมันจะสร้างได้เยอะนะครับ การท่องเที่ยว สร้างได้อีกนะครับ ไม่จำเป็นต้องหยุดแค่นี้นะครับครับการท่องเที่ยว ครับฝากไว้ก่อนนะ แต่วันขนทีนึงก็ประมาณสิบเอ็ดคนนะครับ เต็มที่ในเมืองของเราก็น่าจะมีสักต้องเที่ยวกันมันน่าจะน้อยอยู่นะครับ ทัวริสต์ไม่ได้บอกนะครับว่าจะเท่าไหร่ จะมีคนตายเยอะอยู่นะครับ วันนี้ร้อยคนตายเยอะ นะ <coughs> ครับ เมืองผมก็สร้างไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งเล่นไปแค่วันเดียวนะ สร้างไปได้สักพักหนึ่ง ถ้าเมืองใหญ่นี่กระตุกนี่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้นะต้องเป็นห่วงนะมันกระตุกอยู่แล้วนะเมืองใหญ่นะครับ เมืองใหญ่กระตุกแน่นอนนะผมไปใกล้ๆนี่ยังกระตุกเลยนะโอเคนะครับ ตอนนี้ข้างบนนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีจุดด้านล่างที่เปลี่ยนไปแล้วก็ด้านบนนะที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่สิ่งที่มันต้องการตอนนี้คือต้องการร้านค้าเพิ่มนะครับ ตอนนี้ตอนแรกมันประมาณสองหมื่นเก้านะครับ นี่อยู่ๆมาตกลงมาเป็นสองหมื่นหนึ่งซะงั้น หายไปแปดพันนะครับไม่รู้หายจากไหน นี่ทำการสร้าง ผมไม่สร้างตรงนี้นะ ไม่ดีแน่นอน ดับเพลิงนะครับ ตอนนี้คนเยอะนะครับ การศึกษานี่เยอะล้นหลามนะฮะ โดยเฉพาะไอ้นี่นะครับ ล้นหลาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับ ปิดไปก่อน นี่เปิดไปก่อนนะ สักยี่สิบ ยี่สิบนะครับ กำลังดี ประมาณสักสิบกว่าๆแหละ แต่ตอนนี้ต้อง ต้อง เพิ่มจำนวนของประชากรแล้วที่ผมด้าน เอ่อ สร้างด้านขวาไว้ นิดหน่อยนะครับ สร้างบ่อทิ้งขยะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ <coughs> ส่วนไอ้ ไอ้โรงเผาขยะอันนี้คือไม่ ไม่ใช่โรงเผาขยะนะ มันเป็น โรงผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ เอาขยะมาเผานะครับ เพื่อเป็นกระแสไฟฟ้า แต่สุดท้ายมันก็ต้องมาเข้าโรงนี้อยู่ดีนะ เพื่อ เพื่อเอามาเผา การสร้างเมืองติดกันนี่ก็ ก็เป็นผลเสียเหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมลองแล้ว ลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ รถติด เอ้ย รถไม่ใช่ติดดิ มัน สร้างเมืองติดกันก็ ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะครับ ปัญหาของมลพิษ ทางเสียง เกิด นะครับ เกิดมลพิษทางเสียงนะครับ อันนี้เป็นทางวิ่งทางเดียวนะครับ นี่วิ่งรถเลนเดียว โอเค ก็เดี๋ยวเราสร้างถนนตัดตรงกลางอีกแล้วอีกนะครับ เพื่อให้รถมัน มีเส้นทาง เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตามจริงมันน่าจะมีจุดยูเทิร์นให้ผมมันข้างในบวกข้างบนนะครับ อันนี้ลดลงลดขึ้นเนี่ย ทางนี้รถมันขึ้นนะครับ มันอ้อมมันต้องอ้อมด้านใต้นะครับ เป็นเส้นทางเดียว นี่ ทำทางตัดนะครับ ใต้สะพาน ตัดรถยูเทิร์นครับผม นี่ หาไม่ไกลนะครับ เพราะว่าไปจุดตัด อยากอ้อมอะไรอย่างนี้ ให้รถได้วิ่งผ่าน นี่ก็เปลี่ยน ตรงนี้ก็มีจุดยูเทิร์นเหมือนกันนะครับ ไว้ไว้บนหลังๆก็ได้นะครับ นี่วิ่งเข้าวิ่งออก ผมไม่อยากทำลายตึกตรงนี้เลย มันโตแล้วนะครับ เต็มที่แล้วด้วย โตสุด โอเค ต่อท่อน้ำเข้าไปนะครับ เอาท่อน้ำไว้ตรงกลางตรงนี้นะ โอเค ไฟฟ้าก็ เริ่มที่จะ ลอยหล่อนะครับ ผมจะมาสร้างโซลาร์เซลล์ด้านบน เฮ้ย โอ้ ทำ ทำยกสูงได้นะครับ ดีเหมือนกัน ตอนนี้ช่วงในส่วนของคนน่าจะเยอะนะครับ ในส่วนของคนที่มีที่จบจากมหาลัยน่าจะเยอะที่สุด เพราะดูจากตารางแล้วมัน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะในขณะที่คนไม่มีความรู้มันอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ คนที่จบโรงเรียนแค่ สามสิบ สามสิบ เท่านั้นนะครับ แต่ว่าอัตราการได้อันการต้องการค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะมาลงที่นี่หมดนะ ร้านค้านี่เวลนะครับ นี่ไม่ต้องการแล้วนะครับ ต้องการที่เวลนะ กับ High Edition กับจบมหาลัย ไอ้ต้องการนิดหน่อยคนสองคนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ สองโรงเรียนนี้อาจจะเปิดไปถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ High School กับ เอ่อ University นะครับ อาจจะใช้ไปถึงประมาณ ยี่สิบ วันนี้อาจจะประมาณ ยี่สิบ ส่วนอันนี้นี่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ได้นะครับ ในขณะที่จบมาโรงเรียนไม่ต้องการแล้วนะ เพราะว่านี่คืองานมัน ต้องเรียกว่าแบบ มัน มันแบบเต็มที่แล้วนะครับ คือมันไปไกลแล้วนะ ไม่เหมือนตอนแรกๆที่มันต้องยังต้องการอยู่ ออฟฟิศด้วย อันนี้เมืองใหญ่หน่อยแล้วกัน กินไปข้างบนเดี๋ยวอะ นี่พนักงานรถทิ้งขยะนะ ในขณะที่รถทิ้งขยะของผมไปอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ เพิ่มบักเก็ตหน่อยแล้วกัน เพิ่มประสิทธิภาพหน่อย ร้อย เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้สองตัวนี้ก็กำลัง ทำหน้าที่ของมันอยู่นะครับ นี่ข้างในตรงนี้เราติดแล้วนะครับ เราติดแล้ว อันนี้รถติดเหมือนกันนะครับ เส้นนู้นไม่ยอมเข้านะ มาเข้าเส้นนี้หมดแล้วหมดนะครับ ในจุดยูเทิร์นให้รถ ให้มันยูเทิร์นกันนะ ทางนี้รถติดแล้วนะครับ อุตสาหกรรม รถส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะมาส่งของมาแถวด้านล่างบ้างแล้วนะครับ เนื่องจากเรามี cargo ship อยู่ด้านล่าง เพิ่มประสิทธิภาพของเงินนะครับ ส่วนตรงนี้รถติด โอ้มันติด ทางแยกมันเยอะไปนะครับ ต้องหาวิธีมาระบายรถแล้วนะครับ อันนี้น่าจะช่วย ช่วยในระดับหนึ่งนะครับ ทางแยกมันเยอะไป สี่ สี่แยกมันมีสองอันติดนะครับ รถมันเลยติด เนี่ยเหรียญเยอะนะครับ สร้างโรงแรมเดียวนะครับ ยังไงก็ต้องต้องต้องพยายามกระจายรถดับเพลิงไว้นะครับ เพื่อเพื่อให้พวก ในส่วนของ ตึกต่างๆได้รับ ผลประโยชน์ไปด้วยนะครับทำให้เมืองพัฒนาเร็วยิ่งขึ้นนะ รอสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมันก็จะโตเองนะ ตำรวจด้วยอะไรด้วยนะครับ เมืองอาจจะช่วงของการขยายตัวนะครับ อาจจะต้องรอ สักระยะ ว้าวไปไป เออ แล้วก็ผมจำได้ว่ามันมันมี mod อันนี้นะ mod สร้างสร้างต้นไม้นะครับ เยอะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้ เดี๋ยวไปไป part หน้าเดี๋ยวเปิดใช้ฮะ ไว้สร้างต้นไม้ในบริเวณแบบที่บ้านอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆซิตี้นะ เมืองมันดูไม่สวยเท่าไหร่ โลนะครับ แท็กโล โอเค โอเค ห้าคน คนก็ยังไม่เต็มอยู่ดีนะ อาจจะถึงขนาดต้อง สร้างมหาลัยอีกอันหนึ่งนะครับ ให้สร้างโรงเรียนไฮสคูลอีกอันหนึ่งนะ ตอนนี้เมืองก็เริ่มโตแล้วนะครับ กลับเหมือนเก่านะ <laughs> กลับไปเหมือนเก่า เริ่มโต สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Traffic ก็อาจจะลดเหมือนเดิมนะ แดงหมดนะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวลองสร้างถนนเยอะๆดูนะครับ เส้นใหญ่ๆนี้อาจจะ สร้าง อันนี้อาจจะสร้างได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากเล่นให้มันโตแบบสุดๆไปเลยนะครับ ก่อนอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ก็ต้องใช้เวลา นานอยู่พอควร ถ้านับนี่ ถ้าเกิดนับแบบไม่อัดคลิปนี่น่าจะได้ประมาณสักสักสามสี่วัน ถ้าเกิดเล่นติดๆกันนะ สามสี่วันน่า น่า น่า น่าจะฟูลละ แต่ถ้าเกิดอัด ลงคลิปด้วยนี่น่าจะราวๆสัก เกือบยี่สิบ part นะ <laughs> โอ้โห เส้นนี้นะมีคนใช้เยอะที่สุดนะ มันขึ้นลง มันขึ้นนะครับ แล้วข้ามไปฝั่งนู้นนะ นี่ข้ามมาฝั่งนี้ ปกติเราจะบังคับก็ได้เนี่ย ตัดตรงนี้ทิ้ง แต่ไม่เอาดีกว่ารถมันติดนะครับ ติดเส้นเดียว แต่ก็ติดยาวคราวนี้ เอาใหม่ ลบใหม่ ลบใหม่ คนต้องการเยอะขึ้นนะครับ โอ้โห นี่ถนนมัน อันนี้ถนนมัน ขี่กันเกินไปนะครับ ถนน เอาแล้วต้องการคนเพิ่มนะครับ ปัญหาแบบ บ้านแตกบ้านพังนะ ต้องการคนเพิ่ม ยังไงเราก็ต้องเอา ถนนที่มันมีต้นไม้ไว้ก่อนนะ เพื่อลดมลพิษทางด้านเสียง อันนี้ลบทิ้งนะครับ ไม่อยากได้ เดี๋ยวเราปรับ ถนนนี้หน่อยดีกว่า แล้วก็ช่วยลดมลพิษทางด้านเสียงไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ มีต้นไม้อยู่ โอเค ปรับนโยบายใหม่ดีกว่าฮะ ไฮ นี่อยู่เป็นชุมชนเลย ชุมชนคนอยู่แฟลต บ้านเป็นตึกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งบ้านเป็นชนบท อีก อีกฝั่งหนึ่งบ้านนี่เป็นแบบ เป็นมี มีพื้นที่บ้านของตัวเองของตัวเองนะครับ อันนี้อยู่เป็นแบบตึก <laughs> แรกสองหมื่นแปดนะ มาถึงสองหมื่นแปดอยู่ก็หายไป เยอะพอสมควรนะ อัตราค่า ค่าที่อยู่ total สูงสุดคือ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ รองลงมาจะเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าได้ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ได้มาจาก ทัวริสต์ ท่องเที่ยวจะ พันสี่ร้อย แล้วก็ในส่วนของ Office Office ได้แค่ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ ส่วน Industry ของเราได้ สามพันแปดร้อย นะครับ การขนส่งเราได้ แปดพัน หกพันสี่ร้อย หกพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันละอ่ะ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนี้ตลอดนะครับ เงินนะก็น่าจะดูนิ่งๆประมาณประมาณประมาณขั้นต่ำก็น่าจะประมาณ สองหมื่น นะครับ ก็นิ่งแล้ว เริ่มนิ่งแล้วนะครับ สองหมื่น สองหมื่น นี่ก็นิ่งแล้วนะ ดูซิอัตรา สามสิบสาม ยี่สิบแปด สิบสี่ สิบสี่ อยู่ตรงนี้อันหนึ่งได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ ในขณะที่ High Utility นี่ได้มา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ University เรา University พักก่อน เยอะไปแล้ว พักก่อน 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 โอเค สำหรับ part นี้เดี๋ยวขอจบมาเพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าฮะ ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ผมใน Notegamer ขอขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ